ทริปปั่นหนองคายเชียงคานนะครับทริปนี้ผมออกเดินทางจากดอนเมืองประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็มาถึงที่สถานีรถไฟหนองคาย8 โมงเช้าฮะ หลังจากนั้นก็จัดเตรียมรถจักรยานแล้วก็ ปั่นออกจากหนองคายฮะ วันแรกก็มีเป้าหมายอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ แวะเข้ามาชมทุ่งดอกบัวแดงที่ วังบัวแดงปะโคจังหวัดหนองคายนะครับ
ดอกกำลังบานสวยเต็มหมดเลย อ๋อ8-9 โมงนี่กำลังบานเต็มที่เลยอะ
ออกจากทุ่งบัวแดงนะครับก็ ปั่นเข้ามาผ่านตัวเมืองที่อำเภอท่าบ่อนะฮะ จากท่าบ่อก็ ใช้เวลาอีกประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็จะปั่นเข้าที่อำเภอศรีเชียงใหม่คืนแรกก็คงจะไปนอนที่อำเภอศรีเชียงใหม่1 คืนนะ
ที่เห็นฝั่งตรงข้ามนั่นคือเวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะ เดี๋ยวคืนนี้จะหาเกตเอานอนที่นี่คืนหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอำเภอสังคมกันต่อฮะ ดูแต่ถ้ามีแรงก็คงจะเลยไปถึงเชียงคานนะฮะ
ได้ที่พักเรียบร้อยแล้วครับก็ พอดีมาถึงที่นี่วันเสาร์ก็มีถนนคนเดินก็เลยมานั่ง ชมบรรยากาศริมน้ำโขงนะฮะ นั่งดูว่าโปงลางกับพวกเด็กๆนะครับผม วันที่2การเดินทางนะครับผม ก็วันนี้ จะเข้าไปไหว้สรีระของหลวงปู่เทศที่วัดหินหมากเป้งนะครับจากนั้นก็จะไปนอนที่อำเภอสังคมนะฮะ
ไหว้พระที่วัดหินหมากเป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ปั่นไปที่อำเภอสังคมนะฮะ มีพี่ในกลุ่มบอกว่า มาทริปนี้ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบไปถึงเชียงคาน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะปั่นอีก20 โลแล้วก็ ไปหาที่พักที่อำเภอสังคมนอนสักคืนหนึ่งฮะ
ออกจากวัดหินหมากเป้งมาได้สักพักก็มาเจอร้านกาแฟอยู่ซ้ายมือนะครับผม เห็นวิวมันสวยมากเลยก็เลยแวะทานกาแฟ1แก้วฮะ กาแฟแก้วละไม่ถึง100นะครับแต่วิวหลักล้านเลยนะครับ เพราะว่าด้านหน้านั้นเราจะเห็นแม่น้ำโขงนะฮะหลังจากแม่น้ำโขงไว้ปั๊บก็จะมีภูเขาไกลๆ ตรงนั้นก็คือประเทศลาวนะครับ ก่อนจะถึงอำเภอสังคมนะครับก็แวะขึ้นไปชมวิวที่วัดผาตากเสื้อนะครับเราจะปั่นขึ้นเขาไปประมาณ7โลฮะ เหนื่อยใช้ได้เลยครับ
ด้วยความตั้งใจจริงเลยนะ ในสุดผมก็ขึ้นมาวัดผาตากเสื้อ ปั่นขึ้นมา7 โลฮะ เหนื่อยใจแทบขาดเลย แต่เพราะความตั้งใจผมถึงขึ้นมานี่ฮะ แล้วเราไปดูวิวสวยๆกันก็แล้วกัน
จุดชมวิววัดผาตากเสื้อนะครับจะเป็น บันไดที่เป็นกระจกนะฮะ ก็เดินก็เสียวดีฮะ ด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำโขงเราจะมองเห็นประเทศลาวด้านหน้านะครับ ช่วงไหลลงจากวัดผาตากเสื้อก็จะไหลลงยาวไปเลยครับ ไหลไปจนเกือบถึงอำเภอสังคมนะฮะคืนนี้เราจะนอนที่ อำเภอสังคมนะครับผม เช้านี้ผมเจอนักปั่นชาวเยอรมัน2ท่านนะครับชื่ออิเล็กกับอูเดนะครับจะปั่นไปเวียงจันทน์นะฮะ ก็แลก Facebook กันไว้ฮะติดต่ออยู่ฮะ เช้าวันที่3นะครับก็ออกจากอำเภอสังคมจะไปนอนอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ เส้นทางของ วันนี้นะครับก็จะเลาะลำน้ำโขงไปเรื่อยๆขึ้นเนินไป ก็ไม่สูงมากฮะแต่ก็พอเหนื่อยฮะ ระหว่างเส้นทางเราก็จะเจอชุมชนประมาณ 3-4 แห่งนะ ผมมาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงฮะก็แวะทานข้าวเที่ยง แล้วก็นั่งชมบรรยากาศนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะถามชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเมืองสังทองนะฮะอยู่ในนครเวียงจันทร์นะครับผม เส้นทางที่ผมปั่นนะทริปนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข211นะฮะ ยาวไปถึงเชียงคานเลยนะครับผมถนนคือแบบสวยมากๆเลยฮะ มาถึงที่อำเภอปากชมนะครับก็นอนหนึ่งคืนที่ อำเภอปากชมนะฮะ ช่วงเช้า ของวันที่4ก่อนออกเดินทางก็ หาข้าวเปียกกินนะครับรองท้อง รสชาติใช้ได้เลยครับข้าวเปียกที่นี่ เตรียมตัว ปั่นเข้าอำเภอเชียงคานนะครับ ก็เหลือระยะทางประมาณสัก30โลนะฮะก็จะถึงเชียงคาน แวะเข้ามาชมแก่งตะนะนะครับแก่งตะนะช่วงนี้ไม่มีน้ำเลยฮะ น้ำแห้งมากเลยฮะคิดว่าจีนคงปิดเขื่อนแล้วไม่ปล่อยน้ำมาก็เลยเห็นสภาพแบบนี้
สุดยอดครับทริปนี้สุดยอดมากๆไม่คิดว่าจะมาเจออะไรสวยงามขนาดนี้เลย เดี๋ยวคืนนี้ลุยเชียงคานกันอีกหนึ่งคืน เบียร์ช้าง <laughs>
โอเคครับเข้ามาถึงที่อำเภอเชียงคานแล้วครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปหาที่พักก่อนฮะ หาที่พักที่ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ก็ได้น้องใหม่ริมโขงนะคืนละ400นะฮะ วิวสวยมากเลยมองเห็นประเทศลาวตรงที่หน้าต่างนะฮะ ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วก็ปั่นไปเที่ยวแก่งคุดคูนะฮะ แก่งคุดคูที่ผมมาช่วงมีนาน้ำแห้งมากเลยฮะ แทบจะเดินข้ามไปฝั่งลาวได้เลยฮะเราจะเห็นชายหาดขึ้นมาเต็มเลยฮะแต่ผมไม่ได้มาเล่นน้ำที่นี่หรอกครับ ครับ ก็ ใกล้มืดแล้วก็ปั่นมาเที่ยวที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะฮะส่วนมากก็จะมีเป็นคนไทย แวะดื่มเบียร์นิดหน่อยแล้วก็เข้านอนเพราะวันรุ่งขึ้นต้องปั่นเข้าเมืองเลยเพื่อจะกลับกรุงเทพนะฮะ เช้าวันที่ 5 นะครับ เราออกจากเชียงคานประมาณ 8 โมงเช้าครับ ปั่นประมาณ 50 โลเพื่อเข้า ตัวเมืองเลยฮะ จะรอนั่งรถบขส 2 ทุ่มครึ่งจากเมืองเลยเพื่อจะกลับกรุงเทพนะครับผม